สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือ2ใบวังด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือ2นะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า 350 คันนะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เอเรียนะครับสาขา 1สำนักงานใหญ่นะฮะบริษัทเพชรยนต์จำกัดนี้เองนะครับ ก็ผมมีนะฮะจะมารีวิวอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็รถสภาพดีสวยไมล์น้อยคันถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะครับไมล์หลัก 20,000นะ20,000ปลายๆนะฮะไมล์หลัก 20,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับคันนี้จะเป็นISUZU D'MAX นะครับ Space Cab นะเป็นตัว Cab HI-LANDER ตัวสูงนะฮะเป็นรุ่น 1.9 ตัว L นะฮะคันนี้ปี 2018 เกียร์แมนนวลนะฮะ ไมล์นะครับ 29,000นะฮะคันนี้นะฮะบริษัทเปิดจำหน่ายนะครับราคานะครับ 539,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อนแค่หมื่นเดียวนะฮะฟรีดาวน์ด้วยนะฮะทุกอาชีพออกรถได้นะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้าแบบใหม่สวยๆเป็นโฉม minor change นะครับเป็นกระจังหน้าแบบแถบใหญ่นะครับ2เส้นนะครับนะฮะ2เส้นแถบใหญ่สีโครเมียมเรียบร้อยสวยๆตัดในเรื่องของโลโก้ตัวใหญ่ๆตัวบิ๊กๆเลยนะครับเป็น Isuzu สีโครเมียมเช่นกันมาพร้อมในเรื่องของ ชุดโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นโปรเจคเตอร์แบบใหม่นะครับมีตัว LED ที่เป็น Daytime Running Light นะฮะมีไฟสูงไฟต่ำในกรอบเดียวกัน ตกแต่งในเรื่องของสีโครเมียมในกรอบสวยงามกันชนหน้ามาพร้อมกับรังผึ้งนะมีตัวตัดหมอกนะฮะมีหลอดไฟตัดหมอกหรือจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับกรอบก็ตกแต่งในเรื่องของสีดำด้านสลับกับสีที่เป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนเขียวเป็นป้ายเขียวทะเบียน 4752 รถปีสีบอลเงินนะสีบอลเงินคันนี้ยังว่างเลยอีกหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมกำลังหารถแคปนะเป็นกระบะแคปทำมาหากินใช้งานปกติขนส่งนะครับหรือใช้งานในภายในครอบครัว ผมมีอีกหนึ่งคันเลยนะให้ผู้ชมได้เลือกได้ดูได้ชม นะครับกับคันนี้สวยๆเลยนะฮะโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมจากโรงงานกระจังหน้ากระโปรงนะฝากระโปรงต่างๆรอยสันความคมชัดของตัวฝากระโปรงเองสวยๆใสๆไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยเบียดรอยชนนะครับการันตีประกันได้เลยนะครับ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน เป็นรถน้อยเป็นรถปีใหม่ๆนะฮะ เราก็มีวิ่งน้อยนะฮะรถสวยนะฮะ กระจกเดิมๆนะเป็นกระจกของทาง Isuzu เลยนะคันนี้ระบบไฟฟ้าเรียบร้อยต่อภาษีพรบให้ครบ นะครับนะฮะใบปัดน้ำฝนคู่หน้านะครับใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลใช้อีกหลายปีใช้อีกหลายปีนะครับ ใช้งานได้ปกติมาพร้อมในเรื่องของหลังคาสวยๆนะมีเสาอากาศให้เรียบร้อย ตัวโครงสร้างตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆนะตัวเดิมๆเลยนะความคมสันความคมชัดของตัวรถเองสวยๆนะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของล้อนะครับล้อเดิมเป็นล้อแม็กนะครับล้อเดิมจากโรงงานเป็นแบบ6รูนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับคันนี้จะได้ยางของนะฮะได้ยางของ Bridgestone นะครับนะฮะรหัสยาง 245/70 นะครับ R16 เป็นยางขอบ 16 นะฮะคันนี้ ก็รถค่อนข้างสวยงามในเรื่องของซุ้มล้อภายในต่างๆสวยๆเลยนะยางจะได้ปี 2018 นะครับสัปดาห์ที่ 7 นะฮะแต่ว่าดอกยางอย่างเหลือๆนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับซุ้มล้อภายในนะเว้าโช้คนะครับสภาพของตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานสกรูน็อตยังไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับรอยอาร์ตรอยเชื่อมอยู่ครบเลยนะฮะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของที่เป็นโครงสร้างด้านข้างของตัวรถเองก็สวยนะคันนี้สวยเลยในเรื่องของโครงสร้างเองก็สวย นะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวถาดบันไดนะถาดบันไดที่เป็นสีดำด้านตัดกับสีเมทัลลิกนะครับแข็งแรงนะฮะโครงสร้างตัวสีถังรถเองก็เป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีการกลับสีเป็นสีบรอนซ์เงิน มีตัว Highlander นะฮะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้เป็นรถที่ สมรรถนะดีแล้วก็ยกสูงนะฮะตัว Highlander กระจกมองข้างเป็นแบบปรับมือนะครับแต่ว่าในส่วนของปรับมุมมองทิศทางต่างๆในส่วนกระจกมองข้างจะเป็นปรับไฟฟ้า built-in ไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยเป็นสีเดียวกับตัวรถเองคือสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านนะครับเจ้าของเดิมใส่กันสาดให้เรียบร้อยมีติดฟิล์มให้เรียบร้อยกระจกเดิมๆจากโรงงานภายในสวยๆที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะฮะคันนี้ นะครับ ในส่วนของบานประตูเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้นะฮะติดฟิล์มให้นะครับยางขอบประตูรอยซีลต่างๆเม็ดอาร์ตตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะครับ นะตัวบานประตูมีลำโพงตัวใหญ่ติดมาด้วยนะจากโรงงานนะครับ ที่วางแก้วนะครับแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของที่เป็นหนัง นะหนังตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับนะตรงนี้เป็นพลาสติกตรงนี้เป็นหนังแล้วก็ตัวตกแต่งในเรื่องของแถบนะสีเมทัลลิกนะครับ แล้วก็กระจกนะในเรื่องของกระจกหน้าต่างเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับจะได้ auto central lock นะครับเรียบร้อยนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับตัวน็อตยึดบานประตูต่างๆหรือว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับเดิมๆจากโรงงานตัวน็อตเองมีการเคลื่อนไหวนะครับ มีตัวสัญลักษณ์ตัวโลโก้เองนะจะเป็นตัวที่เป็น ISUZU D'MAX ที่เป็นสีโครเมียมนะ ตัวสติกเกอร์นะครับในเรื่องของสติกเกอร์นะต่างๆนะครับหรือจะเป็นตัวที่เป็นสติกเกอร์บอกการใส่ลมยางอยู่ครบตัวน็อตเองอยู่ครบเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นตัว cab ที่เป็น Open Cab นะหรือจะเป็น Space Cab หรือจะเป็น Smart Cab นะก็ตามเรียกเลยนะสามารถเรียกได้หลายแบบเลยแต่ถ้าเป็น Isuzu จะเรียกว่า Space Cab นะครับคันนี้นะตัวมันจะเปิด cab เป็น6เป็น90 องศาทำให้การขึ้นลงเนี่ยมันง่ายขึ้นนะ ก็ตัวบานประตูที่เป็น cab เองก็เดิมๆนะครับมีที่ใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น ใส่ของอาจจะเป็นแก้วอาจจะเป็นสิ่งของสัมภาระได้นะตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับนะบานประตูเดิมๆนะครับสกรูตัวน็อตเองรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆนะครับก็สวยๆเลยนะในเรื่องของ กระดูกงูนะครับกระดูกงูนะหรือจะเป็นยางขอบเนี่ยก็คือค่อนข้างสวยภายในฝั่งกระบะฝั่ง cab เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะตรงนี้จะเป็นหนัง นะฮะด้านล่างเนี่ยจะเก็บในเรื่องของที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะตรงนี้ เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่พิงเนี่ยจะเป็นเบาะจะเป็นแบบผ้า ภายในสวยงามสวยๆมีลำโพงด้านบนอีก2จุดนะสำหรับตัวแคปเองนะครับนะสวยๆเลยนะฮะภายในเป็นเบาะผ้านะฮะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า ปรับมือนะครับปรับมือปรับผ้าปรับมือพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังแบบ3ก้านนะครับ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางมีแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปรับกระจกมุมมองต่างๆนะครับหน้าปัดสวยๆคอนโซลสวยๆสีดำสวยงามภายในค่อนข้างกว้างและก็ค่อนข้างสวยเป็นเกียร์ manual สวยๆเลยนะครับ ก็ภายในเพดานสวยๆสีใสแล้วก็เป็นสีที่เป็น สีสว่างนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่สีสว่างนะฮะเปิดปิดง่ายนะครับคันนี้ก็เปิดปิดง่ายนะฮะ เปิดปิดได้สบายๆเลยนะครับเป็น Open Cab เปิดได้90 องศา นะฮะตัวกระจกเองเดิมๆจากโรงงานนะครับมีตัวตามาร์กอีซูซุตัวนี้เช่นกันนะฮะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะฟิล์มใสนะครับตัว body ของตัวกระบะเองเดิมๆนะสวยๆนะครับในเรื่องของตัวตกแต่งในเรื่องกระโปรงล้อ สวยเลยสวย นะครับล้อแม็กเดิมนะเป็นล้อแม็กเดิมสำหรับคู่หลังนะครับเป็นล้อแม็กเดิม6รูนะครับเป็นยางของ Bridgestone เช่นกันนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของดอกยางก็เหลือๆใช้งานได้ปกตินะครับขนาดขอบยางขอบ16นะฮะภายในนะครับสีสวยๆเม็ดอาร์ตเดิมๆนะ เราให้ความสำคัญในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างของเราต้องเดิมนะครับไม่มีการชนไม่มีการตกแต่งในเรื่องของตัวคันซีต่างๆไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะ นี่คือเอกลักษณ์ของการขายของเรานะครับ ตัวสติ๊กเกอร์นะครับ 1.9 Isuzu DDI Blue Power นะก็ติดอยู่เป็นเครื่อง Blue Power เช่นกันนะครับนี้ แม็กไลเนอร์ก็สวยๆนะครับเป็นแม็กไลเนอร์ทางของ Isuzu เลยเป็นเดิมๆของเขา ลักษณะกระบะเองลักษณะของแม็กไลเนอร์ไม่มีการฉีกขาดนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ใหญ่ๆเลยเป็นแถบใหญ่ๆยาวๆนะครับสติ๊กเกอร์ในเรื่องของตัวบอกในเรื่องของตัวกระจกเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะครับคันนี้ นะครับไฟท้ายนะครับคันนี้เป็น LED นะ แบบใหม่สวยๆปี 2018 นะคันนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI Isuzu DDI Isuzu D-Max โลโก้ที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับในเรื่องของสีโครเมียม มีกันชนหลังสีโครเมียมตัดกับในเรื่องของถัดบันไดสีดำด้านเรียบร้อยสวยๆเลย มียางอะไหล่เรียบร้อยข้างนี้ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เป็นฝาท้ายกันนะครับว่าฝาท้ายจะเป็นยังไงเปิดง่ายนะฮะจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ แต่เปิดปิดง่ายนะฮะเปิดปิดง่ายเลยนะฮะ โครงสร้างเดิมๆนะครับตัวน็อต ยึดฝาในเรื่องของฝาท้ายเองต้นเดิม รางน้ำเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกระบะ สาย cab นะครับที่ลูกค้าสนใจอีกหนึ่งคันนะ กับกระบะ ISUZU D'MAX 1.9 ตัว L HI-LANDER นะฮะเป็นตัว Cab Open Cab นะครับปี 2018 เกียร์ manual นะครับผ่านใช้งานแค่ 29,000 โลนะฮะ รถปี 2018 ราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับผ่อน 10,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทรถแล้วก็มาดูภายในกันว่าจะเป็นยังไงนะ ภายในก็ค่อนข้างสวยๆเป็นเบาะผ้าปรับมือ เบาะผ้าข้อดีของมันก็คือไม่อมความร้อนนะครับไม่อมความร้อนเลยนะครับขับสบายๆนะฮะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบดอกมีดอกไข่นะฮะเปิดปิดแบบนี้เลยกุญแจ ผมก็ได้สตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องยนต์นะครับภายในจะเป็นยังไงนะ ก็ลักษณะของเครื่องยนต์เดิมๆนะครับนะ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทง่ายนะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆบนหน้าปัดหน้าจอนะครับเดิมๆสวยๆนะฮะคันนี้นะครับไมล์เป็นไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนคันนี้ไมล์ 29,843 กิโลเมตรนะฮะเป็นไมล์น้อยมากนะครับรถปี 2018 รถผ่านใช้งานแค่4 ปีนะครับรถผ่าน4 ปีไมล์ไม่ถึง2ไมล์ไม่ถึง 30,000 ด้วยซ้ำ ขับ ปีละเท่าไหร่อ่ะปีละ 8,000 ปีละ 8,000 โลเท่านั้นเอง คือรถใช้งานน้อยนะค่อนข้างใช้งานน้อยมาก รถสภาพดีเยี่ยมนะฮะ หน้าปัดต่างๆก็เป็นแบบ อนาล็อกปนกับแบบดิจิตอลนะก็สวยๆเลยทิป A ทิป B ใช้งานปกติ นะครับในเรื่องของตัวรถเองนะฮะ คอนโซลเองก็จะเป็นคอนโซลสีดำแบบพลาสติกนะครับเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงาน FM AM ใช้งานได้ปกตินะครับนะ แล้วก็มี AUX USB นะครับเป็น A Analog 4ระดับนะครับมีที่10 USB ที่จุดบุหรี่นะครับที่เก็บเอกสาร Airbag คู่หน้า มาพร้อมในเรื่องของที่จุดบุหรี่หรือจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับหนังสือคู่มือนะฮะสำเนาเล่ม อยู่ครบนะคันนี้อยู่ครบเลยเบาะผ้าสวยๆสภาพดี นะครับสภาพดีเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับแบบถุงนะฮะแบบหุ้มแบบถุงหนังนะฮะคันนี้ นะครับสวยๆแล้วหุ้มหนังแล้วก็สีเมทัลลิกมาเกี่ยวด้วยนะสวยๆคอนโซลกลางตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับ ที่ดึงมือเบรกนะครับมีที่วางแก้วอีก2จุดนะครับก็สรุปเลยด้านหน้าอีกประมาณ4จุดเลย ด้านหลังอีก อย่างละ2อ่ะใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เก็บเอกสารต่างๆใส่พวก กระเป๋าตังอะไรเงี้ยได้ใช้ได้นะคันนี้ ก็กระจกมองข้างกระจกมองหลังก็ใหญ่ๆเลยนะฮะเป็นกระจกมองหลังไม่มีรอยร้าว นะครับมี ที่วาง ที่ใส่ในเรื่องของตัว แว่นตานะไฟส่องภายในเป็น warm light นะที่บังแดดพร้อมกระจกมอง หน้านะครับฝั่งคนขับจะไม่มี นะฮะ สวย สวยหนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับมีไฟส่องภายในสำหรับ ฝั่ง cab ก็มีอีกหนึ่งจุดเลยลำโพงรอบคันนะคันนี้ลำโพงรอบคัน ก็มีก็อีกหนึ่งคันนะครับที่จะเป็นกระบะนะฮะที่เป็นตัวกระบะ ทำมาหากินนะฮะเป็นกระบะแคปแบรนด์หลักของประเทศไทยเราเลยนะแล้วก็แบรนด์ที่ขายดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ของเราด้วยนะ เป็น ISUZU D'MAX 1.9 ตัว L ตัว Highlander ตัวสูงเลยนะ เป็นเครื่อง Blue Power นะฮะคันนี้นะครับ ก็ผมฝากอีกหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะแคปเกียร์แมนนวลขับสนุกนะ เกียร์แมนนวลนี่ขับสนุกมากเลยนะอาจจะไม่เหมาะกับสภาพจราจรในกรุงเทพนะเพราะว่าอาจจะใช้ แรง ขาซ้ายหน้านิดนึงในเรื่องของการเหยียบคลัตช์ นะแต่ว่าขับต่างจังหวัดนี่สนุกมากนะขับขึ้นเขาลงเขาสบาย นะลงเขาสบายเลยนะฮะ ภายในค่อนข้างกว้างนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างสูง ขับเรารู้สึกว่าเราอยู่สูงนะบนท้องถนนรู้สึกการมองวิสัยทัศน์มันจะดีขึ้นนะคันนี้ นะครับก็อีกหนึ่งคันนะฮะที่จะให้ผู้ชมนะท่านผู้ชมได้ดูนะได้ดูอีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้เลยนะครับไมล์น้อยด้วยนะคันนี้แล้วก็คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะก็รีบๆมาจับจองกันได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างโทรหาผมได้นะฮะ add ไลน์ได้เลยนะครับหรือจะมาดูรถจริงก็ได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ อยู่ที่สาขา1นะครับเรามี2สาขานะฮะสาขา2กับสาขา1นะครับสาขา1อยู่68แยก1มีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย ส่วนสาขา2อยู่ตรงข้ามกันซอยอยู่ประมาณซอยเสรีไทย95เลยมาประมาณ100เมตรอยู่ติดถนนใหญ่ สามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแจ้งมาเลยว่าดู YouTube มาติดต่อกับเซลล์ว่าง ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่เป็นห้องเครื่องของกระบะเจ้านี้เลยนะฮะ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของที่เป็นห้องเครื่องยนต์ของเจ้า D-Max Isuzu 1.9 ตัว L ปี 2018 เกียร์แมนนวลคันนี้เลยนะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะ เป็นเครื่องดีเซล 4 สูบแถวเรียงนะครับ16 16 16 วาล์ว Dodge นะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบCommon Rail นะฮะ Direct Injection นะครับ เป็น Blue Power นะฮะ เป็นเครื่องเป็นเทอร์โบแปรผันแบบครีบ หรือจะเป็นแบบ VGS นะฮะ แล้วก็เป็นแบบ Intercooler นะ เครื่องยนต์ Isuzu DDI นะคันนี้ เครื่องยนต์แห้งไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันซึมให้เห็นนะครับ เดิมๆนะครับ เราปรับสภาพทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยสวยๆ QC Mark ต่างๆ อยู่ครบนะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัว เบรกนะฮะ คันนี้จะเป็นเบรกได้เบรกของ ABS ด้วยนะคันนี้นะฮะ marking ต่างๆนะครับ ตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆ แบตเตอรี่จะได้แบตเตอรี่ของ GS ตัวสีฟ้านะครับ เป็นแบตเตอรี่ค่อนข้างสวยเลย ขนาดใหญ่ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ตัวสกรูน็อตยึดฝากระโปรงต่างๆ อยู่ครบรอยซีลเห็นชัดนะครับ โครงสร้างด้านข้างของตัวรถเองไม่มีการชนหนักจากด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบ งอกอสัญลักษณ์ต่างๆสติกเกอร์คานหน้า นะครับเม็ดอาร์ตเกลียวนะฮะสวยๆภายในทั้งข้างล่างด้านบนสวยๆเลย สรุปโครงสร้างของตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะคันนี้ประกันได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะฮะไมล์กิโลไม่มีการกรอไมล์แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นะไซรัสรอยซีลต่างๆฝากระโปรงเดิมนะครับคันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็นเจ้าของจะเป็นตัว D-Max นะครับนะฮะเป็น D-Max 1.9 ตัว L ตัว Highlander ตัว Cab Open Cab ปี 2018 เกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะฮะ ผ่อนหมื่นเดียวนะผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับสามารถมาจับจองกันได้นะมาดูรถตัวจริงได้หรือจะมาโอนเงินจองก่อนก็ได้นะกรณีต่างจังหวัดนะครับกรณีต่างจังหวัดเราโอนจองได้นะฮะ แล้วก็ดูวิดีโอนี้แหละโอนจองเข้ามา เดี๋ยวเรื่องเอกสารต่างๆเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเส้นต่างจังหวัดให้นะครับโดยที่พี่ท่านผู้ชมนะไม่ต้องมาที่บริษัทเพชรยนต์ เรา มาตอนที่อนุมัติไฟแนนซ์มาดูรถมารับรถไปเลยนะฮะ นะครับอนุมัติไม่ผ่านนะครับยินดีคืนเงินอย่างแน่นอนนะอนุมัติไม่ผ่านหรือรถไม่ถูกใจ คืนเงินครับคืนเงินนะฮะคืนมัดจำนะเต็มจำนวนนะฮะคันนี้ ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับข้าพเจ้าไอ้ D-Max คันนี้เลยนะครับ หรือลูกค้าที่กำลังมองหาสนใจนะเป็นกระบะตัวแคป นะครับทำเพื่อทำมาหากินหรือกิจการภายในครอบครัวหรือจะใช้เป็นส่วนตัวส่วนบุคคลก็ได้นะคันนี้นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะฮะนะก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะ กดการแจ้งเตือนนะครับเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะผมก็จะลงจะคลิป ทุกๆวันนะจะมารีวิวทุกๆวันทุกๆคันนะที่มีอยู่ในบริษัทเพชรยนต์350 คันจะลงทุกวันเลยนะครับ วันนี้ผมวังนะฮะขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ